สวัสดีครับ ผมจะมาอัปเดตเหรียญหน่อยนะครับ ตอนนี้ ยู เอส ดี ซี ก็ระวังไว้นะครับ ก็ Luna Luna ใหม่ด้วยนะครับ Luna ใหม่ใหม่นะครับ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นได้เช่นกันนะครับ เพื่อนๆเนี่ยอยู่แนวนี้แล้วนะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปครับ แต่ตัว ยู เอส ดี ซี เนี่ยผมคิดว่าตัวอื่นจะตามนะครับ ต้อง ยู เอส ดี ซี ต้องวิ่งไปหนึ่งดอลก่อนหรือว่า สามสิบห้า บาทนะครับ ตอนนี้มีแรงซื้อนะครับเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับนะครับ ตอนนี้หลังบ้านหรือว่าเจ้าหรือว่าต้องการทำอะไรอยู่นะครับผมเราไม่รู้นะครับ คนที่รู้ก็คือคนหย่อนเงินเท่านั้นนะครับ แล้วไม่ต้องไปสนใจมันมากถ้าเกิดซื้อแล้ว ไม่ต้องไปพยายามไปตามข่าวมันจะนู้นอย่างนี้ คนที่ตามข่าวอย่างนู้นอย่างนี้คือคนที่ยังไม่ได้ซื้ออ่าคนที่อ่าเขาเรียกว่ายังไงอ่ะคือต้องรู้ก่อนอ่ะต้องให้ชัดเจนก่อนก่อนที่จะลงทุนนั้นเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ แต่กว่าวันนั้นที่เป็นสิ่งที่ดีแล้วมันอาจจะทำให้เราอ่าขาดทุนก็เหมือนคนที่ซื้อลูน่าตัวอ่ากี่ดอลลาร์ยี่สิบสามสิบดอลลาร์นั่นคือเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ต้องโดนนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ แต่คลิปนี้จะมาดูตัวของ babydoge นะครับ babydoge นะครับก็ไม่แน่ใจว่าทุบลงมาทำไมนะครับ ผมผมบอกไม่ใช่คือโพสต์ไปในกลุ่มแล้วนะครับ ผมว่าผมอยากได้อยู่แถวโซนหนึ่งสามเก้าสี่นี่แหละครับนะหนึ่งสามเก้าสี่ตอนนี้อ่าหนึ่งสามเก้าสี่นะครับ ตัวนี้เป็นของผมเลยนะครับอ้ามมายุ่งนะครับ อย่าใครมาตั้งขวางผมนะครับ ไปไหนแล้วหนึ่งสามเก้าสี่อ่าหนึ่งสามเก้าห้าเนี่ยตรงเนี้ยน่าจะมีใครมาตั้งขวางผมรู้ออเดอร์นะครับเนี่ยน่าจะมีคนมาตั้งอยู่เนี่ยตอนนี้หนึ่งสามเก้าห้าน่าจะมีใครตั้งด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเนี่ยตอนนี้มีขวางไว้นะครับแนวรับ ผมคิดว่ามันต้องจะแลบลงมาอีกรอบหนึ่งมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งในการที่จะทุบลงมานะครับดังนั้นแล้วมีเงินอยู่ สามสิบดอลสี่สิบดอลเนี่ยสามารถขึ้นไปเป็น หนึ่งพัน ดอลลาร์ได้เช่นกันนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ คนไหนที่ชอบสายฟิวเจอร์นะครับแต่มีความเสี่ยงสูง ยังไงผมคิดว่าแต่ในใจเราต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะครับ ตาม frame day อาจจะลงมาแต่แต่โซนนี้ได้นะครับเนี่ยไส้ตูดพวกเนี้ยได้ได้ราคาเนี้ยสุดยอดมากๆเลยนะครับศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเนี่ยศูนย์เก้าตัวนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอันนี้ศูนย์แปดตัวถ้าเราได้ศูนย์เก้าตัวตรงนี้อีกรอบเนี่ยสุดยอดมากแต่ด่านที่จะรับ step แรกก็คือเนี่ยแต่แถวโซนพันสองเนี่ยนะครับแล้วก็ step ล่างสุดก็แต่แถวโซนเนี่ยโซนเก้าร้อยกว่าๆถ้าได้โอเคนี้ก็คือสุดยอดมากๆเลย แต่ตาม frame ตอนนี้ต้องมาดูตาม frame เอส สี่ นะครับเพื่อนๆนะจะพรวดหรือเปล่า เอส สี่ นะครับก็ต้องเส้นล่างนี้นะครับประมาณสักหนึ่งสามกว่าๆตอนนี้หนึ่งสี่นะครับแต่ผมอยากได้หนึ่งสามมันต้องหลุดหนึ่งสามเก้าศูนย์แน่นะครับเป็นความคลาสสิกผมคิดว่ามันต้องหลุดนะครับน่าจะมีพรวดแน่เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะยกเลิกออเดอร์ก่อนนะครับไปยกออเดอร์อาจจะตั้งลงมาต่ำกว่าสักนิดหนึ่งนะครับอาจจะได้แบบเนี่ยหนึ่งสามเก้าศูนย์เนี่ยมีจิตวิทยาเนี่ยตั้งอยู่เนี่ยหนึ่งสามเก้าศูนย์จิตวิทยาผมอาจจะตั้งหนึ่งสามเก้าสองไปก่อนโอเคครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ